สวัสดีครับ วันนี้ ไอปัญญาก็ นำเสนอ EP 1 กับรายการคุณพระช่วยด้วยครับ <laughs> วันนี้ที่จะนำเสนอคือ หลวงพ่อโสธรครับ จะกล่าวถึงหลวงพ่อโสธรนั้น ประวัติก็ย้อนไปถึง 500-600 ปีที่แล้ว ที่ว่า มีการสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาโน่นนะครับหลวงพ่อโสธร ที่เป็นพระพุทธรูปนะครับ แต่พระองค์นี้นั้นเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธร รุ่นปี 2509 เนื้ออัลปาก้า ในบรรดาเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ รุ่นแรกสร้างปี 2460 โอ้เราจะไปหาที่ไหนครับ มันก็ยังมีครับ แต่น่าจะไปอยู่กับคนมีเงินหมดแล้ว ถามว่ารุ่นนี้ 2509 ก็สามารถ ใช้ทดแทนกันได้นะ พุทธคุณ ของหลวงพ่อโสธรนั้นไม่ต้องพูดถึง เป็นที่ยอมรับ กันกว้างขวางอยู่แล้ว เหรียญนี้ เรียกกันอีกรุ่นหนึ่งว่าเหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรหลังภปร.ปี 2509 ครับ ที่เรียกกันว่ารุ่นสร้างโรงเรียน ความสำคัญของเหรียญรุ่นนี้คือ สร้างขึ้นเป็นที่ระลึกเนื่องในวาระที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยเสด็จพระราชกุศลสร้างโรงเรียนวัดโสธรวราราม เมื่อปี 2509 ประการที่2เป็นเหรียญจำลองพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราและเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสำคัญ เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทั่วล่า ประการสำคัญคือทรงโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อภปร.อยู่ด้านหลัง ประดิษฐานด้านหลังเหรียญอันเป็นมหามงคลครับ เหรียญรุ่นนี้ เมื่อเราเจอมามีทั้งแท้ทั้งเก๊เยอะและมาน้ำมากแล้วให้เราสังเกตคือหน้าตาของหลวงพ่อครับ นี่ครับต้องคมชัด อันดับสองที่ต้องดูกันเลยก็คือตัวพอครับ ตัวพอที่อยู่ใต้คำว่าพระพุทธโสธรตรงนี้ครับ นะครับ จะอยู่ บริเวณนี้ นะครับตรงคอ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้ว ให้เราพลิกด้านหลังเหรียญครับ ให้สังเกตที่ รูเจาะ ด้านบนครับ ตรงประภามณฑล ตรงรัศมีครับ ต้องตรงกลาง ตรงระหว่างกลางครับ ของเก๊จะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งครับ ไม่เหมือน ไม่ได้เป็นอย่างนี้ จุดต่อไปที่เราต้องดูก็คือตรง จะมีเส้นโค้งๆ เป็นสายสะพายอยู่ตรงตัวอุครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้ นี่นะครับ จะเป็นสายโค้งๆ เราส่องดูก็จะเห็น นี่ครับ ดูความชัดคมชัดของเหรียญ เหรียญนี้จะมีตำหนินิดนึง ก็คือบริเวณนี้ครับ เพราะว่าตอนที่ได้มานั้นเลี่ยมเดิมนั้น น่าจะแตก แล้วก็น้ำเข้าเหงื่อเข้าอากาศเข้าทำให้เหรียญเกิดสนิมนิดหน่อย สนใจติดต่อมาได้นะครับ พุทธคุณไม่ต้องห่วงครับ ยังอยู่เต็มเปี่ยม กับเหรียญนี้ขึ้นคอได้อย่างสบายใจครับ สวัสดีครับ